ภาษีของเราแต่ว่า181 ล้านเนาะถ้ามันถูกใช้ไปอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดอะคิดดูว่าคนกี่หมื่นกี่แสนคนที่จะได้มาใช้ประโยชน์จากสนามกีฬานี้ วันนี้ไออยู่ที่นราธิวาสค่ะที่นี่เนี่ยที่ทีมจังหวัดพามาดูก็คือเป็น ศูนย์กีฬานราธิวาสหรือว่าจะเรียกว่าศูนย์กีฬากลางนราธิวาสหรือจะเรียกว่าศูนย์กีฬาร้อยปีก็แล้วแต่นะคะว่าคนพื้นที่จะเรียกว่าอะไรซึ่งที่นี่เนี่ยก่อสร้างเริ่มตั้งแต่ปี 55 เป็นการทำ MOU คือแบบแปลกๆนะเป็นการใช้งบประมาณแบบแปลกๆก็คือทำ MOU ระหว่างกรมทางหลวงแล้วก็กกท.คือการกีฬาแห่งประเทศไทย 13 ปีแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จอัฒจันทร์ฝั่งเนี้ยถ้าดูเนาะคือฝั่งเนี้ยน่าจะเรียกว่าเสร็จแล้วแต่ว่าถ้ามองไปที่ฝั่งนู้นปุ้งเขาให้ มันจะยังเป็นปูนเปลือยอยู่เนี่ยยังไม่เสร็จแล้วก็อันนั้นเนี่ย เรียกว่านั้นหนักเลยนะคะส่วนฝั่งนี้
เป็นโครงอันนั้นยังเป็นโครง
ส่วนอันนี้ยังเป็นโครงเลยถ้าซูมเข้าไปอ่ะ
อ่า
อันนี้ยังเป็นโครงอยู่ที่สนามตรงกลางตรงนู้นอ่ะ น้ำมันคงนองอ่ะนองแบบฝนตกลงมาใช่ไหมแล้วน้ำนองแต่ว่าทำระบบระบายน้ำของสนามมันไม่ดีเพราะว่าไอ้ลู่วิ่งแบบเนี้ยคือจริงๆอ่ะข้างใต้อ่ะมันต้องเป็นระบบระบายน้ำเนาะเพื่อทำให้อายุการใช้งานมันอ่ะเพิ่มขึ้นที่ทีมจังหวัดบอกว่าที่นี่เนี่ยก็ยังใช้ในการแข่งกีฬาอยู่นะสนามเนี่ยตรงเนี้ยใช้ได้แล้วก็อัฒจันทร์ฝั่งเนี้ยใช้ได้เพราะว่ามีลงมีร่มอะไรโอเค แต่ว่ามีแค่อัฒจันทร์ฝั่งนู้นที่ยังไม่เสร็จนะคะก็เดี๋ยวลองเอาเรื่องเข้า กรรมาธิการติดตามงบ ว่าสามารถที่จะผลักดันหรือว่าทำอะไรได้ต่อไป ซึ่งอันเนี้ยมันงบอันเนี้ยมีความแปลกๆจริงๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปมาดูกันใกล้ๆนะคะอันนี้คือยังเป็นเรียกว่า เป็นลวดอยู่ มัสยิดจริงๆมัสยิดอันเนี้ยมาทีหลังใช่ไหม
มันอยู่ด้านหลังใช่ใช่ใช่
แต่ว่าจะเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ที่บอกว่า
อ่า
พอฝนตกใช่ไหม มันก็จะเปียกเปียกเปียกแล้วพอเวลาแห้งเนี่ย ของดีๆพังหมดเลยอ่ะ
ดีหรือเปล่าดีจริงหรือเปล่า ถ้าของดีมันต้องไม่พังหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าดี คือภาษีของเราแต่ว่า181 ล้านเนาะถ้ามันถูกใช้ไปอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดอะ
อืม
คิดดูว่าคนกี่หมื่นกี่แสนคนที่จะได้มาใช้ประโยชน์จากสนามกีฬาอันนี้แต่ว่าคือสุดท้ายเนี่ยภาษีเรามันถูกใช้ไปแบบเนี้ยไปสร้างของที่
อืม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 
บางทีคือเนี่ยเป็นของร้าง
สร้างทิ้งสร้าง
ร้อยกว่าล้านก็เหมือนเอาไปทิ้งไว้
ในมุมชาวบ้านอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคือเงินภาษีเขาหลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติที่แล้วถ้ามันสร้างไม่เสร็จมันจะทำยังไงอ่ะ
อืม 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 อย่ามองว่าเป็นเรื่องปกติทุกคนคิดดูว่า180กว่าล้านที่ถูกทิ้งร้างเนี่ยมันไม่ใช่แค่180กว่าล้านนะคือมันคือหนึ่งคือค่าเสียโอกาสใช่ไหมสองคือคิดดูว่าถ้าต้องมาทำใหม่อะ renovate ใหม่อะควักอีกเท่าไหร่สนามกีฬา100 ปีเนี่ยไม่ใช่ว่าครบรอบอะไรนะคือรอ100 ปีถึงจะเสร็จ
ยังไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ใช่ว่าสนามกีฬาที่มีอายุ100 ปีนะแบบรอมา100
เออ
ปีแล้วยังไม่ได้ใช้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
รอมา 100 ปียังไม่ได้ใช้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ